ทุกคนคะ ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นลงแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ มิวเป็นกังวลมากเลย อากาศเย็นรอบนี้ เขาบอกว่าในเดือนนี้อะเดือนธันวา อุณหภูมิจะต่ำค่ะ จนถึง สิบสี่ องศา คำถามคือเราก็คิดในใจ ไม่ได้อยู่เชียงใหม่นะเฮ้ย <laughs> เราอยู่ที่โคราชค่ะ นครราชสีมาใช่ไหมณตอนนี้ เราไม่อยากให้ต่ำขนาดนั้นเลย <laughs> สิบสี่ องศา จะรอดชีวิตไหมคะ หนาวมากๆเลยเนาะ โอเค ในวันนี้ค่ะ สิ่งที่มิวตั้งใจคือ มาต่อกันเลยค่ะ Minecraft Mechanical ค่ะ Mastery คือแบบแค่ตอนนี้นะคะ อากาศหนาวไม่เท่าไหร่ แต่สิ่งที่จะมาพร้อมอากาศหนาวคือ พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ แล้วเราก็ได้เป็นหวัดกันแน่นอน อย่างเช่นตอนนี้ค่ะ เสียงก็เปลี่ยนละ <laughs> ใส่เข้าไปค่ะ ปึ๊บ การหยอดน้ำลงในดินค่ะ เราจะได้เป็นนั่นแหละสิ่งที่เราเห็นค่ะงอเนแมนขึ้นไปข้างบนนั้นได้ยังไงคะ ลงมา เฮ้อเฮ้อมาสิ มาสิ มาสิ เออ อืม มาได้ยังไงใช่ไหม นั่นสิคะ โซนใหม่สำหรับ Create อ่า ของต้องใช้ ของต้องมี ของดีที่เราต้องทำค่ะ นี่คาถาก่อสร้างยาวๆค่ะ เอาให้ยาว เอาให้ยาว อือหือ Create เป็นอะไรที่ขึ้นชื่อเรื่องของการใช้พื้นที่อยู่แล้ว มิวจะปูทีเดียวให้เสร็จไปเลยค่ะ จึบจับ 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 <laughs> โอ้โห ปูกันมันๆ แล้วเราก็วางหญ้าไปค่ะ กระจายหญ้าไปเพื่อที่จะให้หญ้าลามค่ะ ก็จะเป็นพื้นสีเขียวๆสวยๆนั่นเอง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วางรั้ววางรั้ว ถามว่าทำไมต้องวางรั้วเหรอ โอ้โห มันน่ากลัวค่ะ เราไม่อยากจะตกเกาะ มิวก็จะวางรั้วไว้ เพื่อความสบายใจของตัวเองนั่นเอง นายไม่มาสักพักแล้วอยู่ดีๆ นายกลับมาได้ยังไงคะ ไม่มาสักพักแล้วนะ Enderman อ่ะ เลือดสิบเก้าค่ะ มีเท่าไหร่ อ้าว เฮ้ย มาสิ มาเลย มาเลย ตีค่ะ <laughs> เฮ้ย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  อ้าว มันเอาอีกแล้วค่ะ มันเอาอีกแล้ว ไหนล่ะเนี่ย ตรงไหนล่ะ ไปขโมยมาจากไหน นี่เลย อือหือกระเป๋าค่ะ เพิ่งได้ drop มาจากน้อน โอ้โห มีอันมาด้วย แล้วก็มีแผ่น music ค่ะ โอเค เป็นกระเป๋า loot ค่ะ มีมีเจ้าสิ่งดีค่ะ Transmutation Tablet ปึ๊บ ครับ ได้มาเป็น Infinity Fuel มิวแค่สงสัยว่าถ้ามิวมี Infinity Fuel มันจะสามารถที่จะเชื่อม อี เอ็ม ซี อี เอ็ม ซี จำนวนนี้ค่ะ สามหมื่นห้าพัน น่ะ เข้ามาเป็นเชื้อเพลิงในตัวได้ไหม เพราะตอนนี้มิวเบื่อที่จะต้องเติมตัวนี้แล้วค่ะ ค่าพลัง อี เอ็ม ซี ที่เราต้องเติมตลอดเวลา ได้ไหมอ่ะ เหมือนไม่ได้อ่ะ มันมาอีกแล้ว อืม อืม จ้า เอาที่ report ได้ใช่ไหมอืม no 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 มานี่มา นี่ อือหือ แปลว่า activate ไม่ได้ ตัวนี้ไว้สำหรับการเผาเท่านั้นเหรอคะ เนี่ยชาร์จได้อ่ะ คือเขาชาร์จได้ทีละหกสิบสี่เหรอคะ เนี่ยดูสิ อันเนี้ย อี เอ็ม ซี ได้นะ แต่ทำไมเจ้าตัวนี้เขาไม่รับรู้ล่ะ แปลกจัง ปกติจะไม่มีปัญหานะคะ <laughs> เนี่ยแหละค่ะ คือมันต้องมีพลังงานชาร์จเข้าตัว เขาถึงจะยอมทำงานให้เราค่ะ ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าเลือดก็ regen เต็ม อืม เนี่ยเวลาเราโดน damage ค่ะ เขาก็ regen เลือดให้ แบตเตอรี่นี้ถ้าหมิวเอามาชาร์จนะ นี่ชาร์จค่ะ เห็นไหมหมดค่ะ พอหมดแล้วสิ่งที่หมิวสงสัยคือ เขาจะทำงานร่วมกับ redstone ที่เรามีตรงนี้ได้ไหม อืม มัน มันต้อง มันต้อง test มันต้อง test ตอนนี้พลังงาน สองหมื่นสามพัน ค่ะ ถ้าเราพกแบตเตอรี่ได้ทีละใหญ่ๆ ก็จะไม่มีปัญหา แล้วทำไมมันเกิดเยอะจัง <laughs> โดน damage ละ สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสองพัน โอเค <laughs> หมดปัญหาค่ะ เออ โอ้หมดปัญหาเลย นี่แหละค่ะ คายสตาร์โอเมก้าค่ะ แค่พกตัวนี้ไว้ค่ะ มันคือแบตเตอรี่ ยิ่งคุณมี เอ เอ็ม ซี เยอะเท่าไหร่ใช่ไหม แล้วคายสตาร์โอเมก้าเราใหญ่แค่ไหนค่ะ เราจะจุได้เยอะเท่านั้นแหละ อือหือ นี่ขนาดแค่ครึ่งหนึ่งยังสองหมื่นนะคะ อันนี้คือ อี เอ็ม ซี หมดบ้านละ ปึ๊บนะ สองหมื่นสามพันค่ะ โอ้โห เก็บไว้ค่ะ เก็บไว้ เก็บไว้ เป็นของดี มันต้องมีสล็อตที่สามารถใส่ได้ สักที่หนึ่ง นั่นไง นี่แค่ช่องของเขาว้าแบตเตอรี่ พกแบตเตอรี่แล้ว สบาย เรื่องอาหารหมดห่วง เรื่องเลือดหมดห่วงอะ โอ้ย <laughs> เอ้ย นอน เราไม่ได้จะเรียกเจ้ามานะ นอนบอก แต่เรามาให้นะนุช <laughs> พื้นหญ้าค่ะ monster ก็เลย เอ้ย ไม่ใช่ monster นอนก็เลยเกิดมา <laughs> น่ารักเลยอ่ะ อยู่ดีๆก็มา <laughs> พื้นหญ้าใหญ่ค่ะ ก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ เขาก็เกิดมาได้ แต่ถ้านอนมาแล้วสิ่งที่เรารู้ค่ะว่าเราต้องทำคือการทำรั้วบ้านให้ปลอดภัยค่ะ เพราะนอนจะเดินตกเงียบๆ <laughs> นอนเดินตกข้างล่างแน่นอนค่ะ รั้วต้องมีค่ะ รั้วรอบขอบชิด อย่างน้อยนอนจะได้ไม่ตกนั่นเอง โอเค ตรงนี้ด้วยค่ะ กั้นไป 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 อืม กั้นมา ปลอดภัย ปลอดภัย แล้วก็โซนนั้นนี้ปิดให้เรียบร้อยค่ะ อืม รู้รู้ว่าต้องมีรั้ว เอาตรงนี้ก็ต้องกั้น จึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่าน้อนจะได้ร่วงไม่ได้ค่ะ หนูอยากจะทำบทนี้ต่อค่ะ แต่ว่าทำไม่ได้เพราะว่าติดปัญหาเรื่องของเครื่องจักรที่ต้องใช้ค่ะ เขาใช้ค่า อี เอ็ม ซี สูงในการ summon แร่ออกมาเพื่อ craft ค่ะ เป็นเครื่องจักรนั่นเอง ก็เลยจะต้องพักไว้ก่อนค่ะ ในส่วนตรงนี้ เราต้องไปหา อี เอ็ม ซี กันแล้วแหละ มิวไป search ค่ะ ว่ามีดอกไม้พลังงานให้เราสามารถใช้ได้ไหม Power Flower ค่ะ คำตอบคือมีแค่ tier สุดท้ายระดับ สิบหก ค่ะ ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะ craft ณตอนนี้เลย โอ้โห มี Creative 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 Ultimate Creative คือแบบของระดับ End Game End Game ค่ะ craft ไปได้เลยจ้า เอาล่ะ สิ่งที่มิวจะทำค่ะ ตอนแรกคิดว่าเป็น mod create แต่พอไปมาไม่ใช่ค่ะ เราต้องทำเรื่องการปั๊ม อี เอ็ม ซี ก่อน เพราะ อี เอ็ม ซี หายากมากๆเลย นี่เลยค่ะ สามเครื่อง หันหลังดีกว่า หันด้านนู้น หันด้านนี้ หนึ่ง สอง สาม สามเครื่องนี้ค่ะ มันจะเป็นเครื่องที่เอาไว้ craft essence ระดับหนึ่ง essence ระดับหนึ่งที่เป็นแหล่ง อี เอ็ม ซี ค่ะ สามเครื่องหน้าตาเป็นยังไงคะ เหมือนกันเป๊ะแน่นอนค่ะ เพราะว่ามันคือเครื่องเดียวกัน เพียงแค่เราใส่แม่พิมพ์ที่ต่างกันไปก็เพียงเท่านั้นค่ะ เอาล่ะ สามเครื่องค่ะ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้มิวต้องไปเอาถังปั่นก่อน นี่เลยค่ะ ตรงนี้ จึ๊บ อะจึ๊บ อะจึ๊บ เมื่อมิวได้ของมาใช่ไหมคะ เราต้องเอามาใส่ถังปั่นค่ะ อืม จึ๊บ นี่เลยค่ะ วางถังก่อน อันนี้ไม่เกี่ยว เป็นแค่ที่วางเฉยๆค่ะ แล้วก็รองรับผลผลิตออกมาด้านตรงนั้น จึ๊บ นี่ เขาบอกว่าปรับสีค่ะ ใช่ไหม ปรับสีสายก็จะไม่ไปด้วยกันแล้ว ลองดูสิ จริงไหม ไม่นะ <laughs> ไม่ใช่คนละมอดคนละมอดคนละสายค่ะ สายคนละประเภท นี่อันนี้ต้องตัด เออ <laughs> แต่เราก็จะปรับสีซะงั้น เราจะส่งไอเทมค่ะ ที่ผ่านกระบวนการ process แล้วไปตามสายตรงนี้ ใช่ ก็ตั้งค่าเลยค่ะ output นี่ จึ๊บจึ๊บ output ด้านบนค่ะ จึ๊บจึ๊บ output ด้านบนเรียบร้อยค่ะ ไอเทมยังไม่เอามาใส่แต่ว่าต้องวางเครื่องจักรให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ที่ปั่นค่ะ เงียบ ด้านบนเรียบร้อยจ้า มิวจะต้อง process เหล็กค่ะ process ทองแดงแล้ว process อลูมิเนียมสามอย่างนี้เลยค่ะ โอ้โห แค่คิดก็รู้สึกว่า โอ้โห <laughs> แค่คิดเราก็ได้โอ้โหแล้วค่ะ สามอย่างนั้นน่ะ เราจะวางเจ้าสิ่งนี้ค่ะ logical sorter เอาไว้ sort item ค่ะ แล้วก็ส่งออกมา สิ่งที่มิวจะให้เขาส่งออกมามีแค่ทองแดงที่เป็นแบบก้อนเท่านั้น โอเค copper ค่ะ เพราะว่าทองเราจะไม่ได้ใช้ในกระบวนการนี้ค่ะ ยกขึ้น เออขยับมา เอาล่ะ ใส่เข้าไป new filter ค่ะ ไอเทม จืบ save จืบ เรียบร้อยค่ะ ส่งทีละหนึ่งไหม โอเค on ตอนแรกวางสายไปแล้วเหมือนเราจะต้องแก้ไขสายนะคะเนี่ยอืมตอนนี้เริ่มมีปัญหาชีวิตค่ะ พลังงานไม่ค่อยมี ค่า อี เอ็ม ซี ต่ำ โอ้โห ต้องเอาแบตเตอรี่ไปใช้ก่อนแล้วแหละ มิวต้องการออสเมียมค่ะ ออสเมียมคือก้อนละ สองพันค่ะ โอ้โห อย่างแพง แต่เป็นของที่ต้องใช้ค่ะ โอเค เอามาก่อน แล้วก็ออสเมียมเอาไป process จำได้ว่าต้องเอาไปเผา pure ๆใช่ไหมคะ ใช่ เอาไปบดก่อนได้ไหมอะ เอาบดก่อนได้ไหม ได้ค่ะ จะได้ อี พี โอเค โอเค เอาไปบดจ้า เอาให้คุ้มๆหน่อยค่ะ โอเค ได้มาแล้วค่ะ แถม เอ็กซ์ พี ด้วย สิบ จึ๊บ โยนลงไปเลยจ้า ออสเมียม เผาไฟนี่แหละค่ะ แต่ว่ามันได้เพิ่มไหมก็ไม่เพิ่มนะ แต่ว่าตอนนี้เราต้องจัดออสเมียมมาใช้ก่อน เออ เรียบร้อยค่ะ อืม ได้มาสิบก้อน มิวจะ craft เป็นแบตเตอรี่ค่ะ เราต้องการเจ้าสิ่งนี้ นี่ ไม่ใช่แบตเตอรี่สิ ต้องบอกโซล่าค่ะ แหล่งพลังงานจากแสงอาทิตย์นั่นเอง โอ้โห ต้องบอกว่า อี เอ็ม ซี ต่ำมากจนแบบแทบจะกระดิกไปทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ ชีวิตน่าสงสารตัวเองสุดๆ <laughs> โอ้ย อี เอ็ม ซี มันต่ำต่ำค่ะ อ่ะ ตรงนี้ค่ะ พลังงาน นี่ก็พลังงาน คือแบบต้องใช้แบบตัวน้อยๆธรรมดาไปก่อนค่ะ ตัวใหญ่แบบนู้นอ่ะ คราฟไม่ได้ น่าสงสารมาก โอ้โห พลังงานก็นั่นเลยค่ะ ต้องมีพลังงานไว้ใช้ แบ่งๆกันไปนะลูก เราต้องมี copper ค่ะ มิวไม่แน่ใจว่าถ้ามิววางชิ้นอย่างนี้ แล้วมิวใส่ไปปุ๊บ ระบุเป็น copper ไปใช่ไหม เราจะสามารถนำ copper เข้าได้ไหม โอเค import ค่ะ ปึ๊บปึ๊บ โอ้มา ถ้ามาก็ดีค่ะ การส่งอย่างนี้ก็คือเราใช้ อี เอ็ม ซี ในการปั๊ม copper ออกมาเพื่อให้ผ่านกระบวนการ process ค่ะ จึ๊บนะ process เรียบร้อยแล้วค่ะ อืมส่งออกค่ะ เดี๋ยวนะการบดได้ copper pure ๆหรอ มิวนึกว่าจะได้ของสองอย่างนะคะ แล้วเราก็มาเครื่องนี้ค่ะ เครื่องนี้คือเตาเผา ก็รับเข้า ใช่ อืม ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ แล้วเราจะระบุค่ะข้างบนน่ะ ว่าตรงนี้ให้เก็บเป็นทองไว้ เพราะเป็นทองที่เรายังไม่ใช้ค่ะ แล้วที่เหลือในส่วนที่เป็นทองแดงค่ะ ทองแดงเราจะฟิลเตอร์กันตรงนี้ เรามิวฟิลเตอร์ไปเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค ส่งออกจ้า ทีนี้ผลผลิตได้มาเป็นแดง นั่นแหละจ้า อืม <laughs> ทองแดงนี่หมิวก็พร้อมที่จะเข้าเครื่องปั่นแล้วค่ะ ถือว่าเสร็จกระบวนการที่หนึ่งแล้ว แต่หมิวยังเหลืออีกสองค่ะ เพื่อให้รวมกันเป็นสามนั่นเอง อือหือ ได้ทองมาหรือยัง ยังค่ะ หมิวอยากจะเอาทองมาฟิลเตอร์ก่อนให้มันจบๆเนาะ เพราะเรารู้ว่าได้ทองแน่ แต่ว่าโอกาสได้ทองจะแค่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ จึ๊บใส่ทองเข้าไปค่ะ แล้วก็ปรับส่งออกด้านบน อืม แล้วหมิวก็ล็อกไว้เรียบร้อยค่ะ เพราะตรงนี้ทองเท่านั้นนะจ๊ะ โอเค อย่างที่สองมิวเตรียมของมาแล้วค่ะ ย้ายตำแหน่ง อืม แน่นอนว่าเราก็ต้องการพลังงานเหมือนกันใช่ไหม เครื่องขึ้นรูปค่ะ ตัวที่สองที่มิวจะต้องทำคือเกียร์เหล็ก เกียร์เหล็กใช้แม่พิมพ์เกียร์ค่ะ แล้วก็ Induction Smelter รอบนี้จะสั้นกว่าค่ะ เพราะว่าไม่ต้องบดนั่นเอง วางลงไปค่ะ แล้วมิวมีเหล็กในตัวไหม ไม่มี ชีวิต เดิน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 มาค่ะ ขอเหล็กสักหนึ่งชิ้นค่ะ ได้แล้วจ้า ปึ๊บ สั่งปั๊มเหล็กค่ะ รับไอเทมเข้า ส่งไอเทมออกอีกด้านหนึ่งค่ะ นี่เหล็กมาแล้ว ใช่เลย แล้วแน่นอนว่าเหล็กค่ะ มันจะมีของแถมมาด้วย อืม หมิวก็เอามาค่ะ แล้วหมิวก็จะล็อกไว้ของแถมไว้ตรงนี้ ใช่ มา craft sorter หรือว่าตัวฟิลเตอร์เพิ่มค่ะ Enderman โอ้ ช่างเธอ ไม่สนใจแล้ว Enderman แล้วค่ะ โอเค ใส่เข้าไป ในผลผลิตที่ได้ นี่ไงคะ นิกเกิล นิกเกิลจะอยู่ด้านบนนี้จ้า แล้วก็เหล็กค่ะ เหล็กของเราฟิลเตอร์ไปเลย single item ใช่ item stack filter เหล็กค่ะ ว่าส่งเหล็กเท่านั้นนะ เอ้ยนาย เออ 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 นี่ว้าไปว้ามาอยู่ได้ รับไอเทมทางด้านขวามือจ้า แล้วส่งออกทางด้านซ้ายก็ได้ อืม ไหนมีเหล็กไหม โอ้โห พลังงาน ไม่มีค่ะ อย่างที่เห็นคือแบบ ช่วงนี้มันขาดแคลนขาดแคลนพลังงานค่ะ แบบทำอะไรแทบไม่ได้เลยอ่ะ กระดิกไปไหนไม่ได้ พลังงานขาดมากมากอ่ะ คือแบบของที่จะไป craft เป็นแหล่งพลังงานเพิ่มก็ไม่มี เฮ้ย เอาตัวนี้ไปใช้ก่อนได้ไหมเนี่ย หมุนค่ะ หมุน หมุนค่ะไป ใส่ไป ปึ๊บ ปึ๊บ แหล่งพลังงานแบบง่ายๆ ต้องใช้วิธีนี้กันก่อนค่ะ และแล้วเหล็กก็ถูกส่งมาค่ะ โอ้โห เปลี่ยนเป็นเกียร์เรียบร้อยค่ะ เกียร์เหล็กได้หมดแล้ว ต่อไปมิวต้องการเกียร์อลูมิเนียมค่ะ ใส่เข้าไปจ้า และแน่นอนตั้งค่าดูด ตั้งค่าส่งให้เรียบร้อยค่ะ ดูด แล้วก็ส่ง แล้วก็ส่งค่ะ นี่ส่งออกด้านบนด้วย อืม นั่นแหละเขาจะได้ขึ้นมาอยู่ด้านบนนี้ได้ค่ะ แล้วเราก็วางลงไป ล็อกกึ๊บ ในกระบวนการ process bauxite มิวจะได้ของสองอย่างค่ะ เบิ้ลอีกแล้วนะเนี่ย คือเหล็กกับอลูมิเนียม โอเค เหล็กใช่ไหม มิวจะต้องเอาเหล็กใส่กล่องข้างบนนี้ค่ะ แล้วก็ที่เหลือเป็นอลูมิเนียมเนาะ ใส่ตัวฟิลเตอร์การส่งไปค่ะ อีกแล้ว แล้วทีนี้มิวก็จะเลือกไปเลย ไอเทมอย่างเดียวค่ะ ทีละชิ้นทีละชิ้น ที่ต้องใส่อลูมิเนียมจ้า save ค่ะ เรียบร้อยฟิลเตอร์ ตัวรับจ้า เรียบร้อย อืม อันนี้จะได้มาเป็นเหล็กด้วยใช่ไหมคะ ของแถม วางเหล็กไปเลยค่ะ เรียบร้อย ว้าว แต่ตอนนี้อยากจะบอกว่า เขาบอกว่า summon อลูมิเนียมไม่ได้หรอกตัวเอง เพราะจากสภาพแล้วอย่างที่เจ้าเห็น อี เอ็ม ซี มันไม่พอ <laughs> ชีวิตน่าอนาถจริงๆค่ะ รันทดมากชีวิต น่าสงสารตัวเองเหลือเกิน เริ่มต่อกันรับพลังงานกันก่อนค่ะ แบบโอ้ชีวิต มีอะไรตั้งเยอะแยะมิวมีอลูมิเนียมที่อยู่ในระบบคอมพิวเตอร์นิดหนึ่งค่ะ ที่สามารถเอามาใช้ได้ เราเอาอลูมิเนียมยัดเข้าไปในนี้เลย เพื่อให้เขาทำงานค่ะ ใช่ แล้วก็อลูมิเนียมที่เป็นเศษก็ บดได้เป็นอลูมิเนียม อ๋อ ต้องเตาเผาเลย โอเค ปิดเครื่องค่ะ มาแล้วค่ะ เตาเผา กว่าจะ craft ได้ โอ้โห รู้สึกว่าชีวิตนี่มันแบบ ลำบากยากเย็นค่ะ ส่งออก ส่งออก ปึ๊บปึ๊บ โอเค เรียบร้อย เตาเผาค่ะ ก็น่าจะเผาได้แล้ว ตอนนี้หมิวมีอลูมิเนียมเกียร์ ตอนนี้หมิวมีเหล็กเกียร์ แล้วตอนนี้หมิวมีแท่ง copper ค่ะ พร้อมแล้วสินะ ใช่ โอเคหมิวจะตัดสายตรงนี้ก่อนค่ะ จึ๊บ หยุดการทำงานก่อน แล้วหมิวจะ เอาไอ้พลังงานค่ะ เอาพลังงานจากตรงนี้ไปใช้งาน โอเค หรือระบบ หรือระบบ ฟันเฟืองเล็กค่ะ ฟันเฟืองใหญ่ ฟันเฟืองเล็ก ฟันเฟืองใหญ่ ฟันเฟืองเล็ก ฟันเฟืองใหญ่ค่ะ หมุนกันเข้าไป เล็ก ใหญ่ อืม สุดยอด สุดยอด แล้วก็เล็ก แล้วก็ใหญ่ค่ะ ขัดเกียร์ ขัดเกียร์ อู้ มิวว่าไวขนาดนี้ก็ไวแล้วนะ เดินสาย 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 แล้วก็วางปึ้งกล่องเกียร์แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จึ๊บ เฮ้ย ใส่ผิดอัน ต้องใส่ ฟันเฟือง เอ้ย หมุนแล้วจ้า โอ้ ยอดเยี่ยมค่ะ ยอดเยี่ยม เปลี่ยนไอเทมค่ะ จากที่อยู่ด้านนี้ให้มาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง อืม เพราะเราย้ายฝั่งใช่ไหม แล้วแล้วหมิวก็จะต้องส่งไอเทมค่ะ ปึ๊บ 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 โน ชึบ เอ้ย นี่แหละค่ะ ถ้าพลังงานเพียงพอนะ ระบบทั้งหมดนี้จะเป็นอัตโนมัติค่ะ ไปแล้วจ้ะเกียร์ ส่งค่ะ ส่งไป เปลี่ยนสีด้วย เอาสีออก ปึ๊บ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  อควา ต้องเป็นนอนค่ะ ไม่มีสี ใช่ ปั่นค่ะ ปั่นด้วย น้ำตาจะไหล นี่แหละคือสิ่งที่มิวต้องการ โอ้ นี่คือสิ่งที่มิวต้องการค่ะ เรารอคอยสิ่งนี้มาแบบเนิ่นนาน ในที่สุดก็จะได้แล้วสินะ เอ้ย กว่าจะได้ เอาล่ะ ท่อเลยค่ะ แล้วก็ปรับจึ๊บดูดออก นั่นแหละปั๊มสุดเอ้ย ของดี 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 ของดีมากค่ะ มา มาเลยลูก มาเลย ยอดเยี่ยม ต้องบอกเลยค่ะว่า ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นค่าพลัง อี เอ็ม ซี เลยใช่ไหม เราต้องใช้เป็นคริสตัลเลยค่ะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะแบบให้ได้ อี เอ็ม ซี เยอะขึ้น เราต้องเก็บเป็น Essence ก่อน แล้วเอาไปอัปเกรดค่ะ เป็นระดับ tier สอง tier สาม แล้วค่อยมาเปลี่ยนเป็น อี เอ็ม ซี จะได้เยอะกว่า มีหลายเส้นทางค่ะ แต่มันก็คือ อี เอ็ม ซี แล้วนะ เอ้ย มีวิธีอื่นไหมคะ นอกจาก วิธีนี้ในการให้ได้เป็นคริสตัล อ๋อ วิธีเดียวค่ะ โอเค โอเค ไหนเอ่ย แปดพันค่ะ เอ้ย โอ้ย ใส่ไปเลยค่ะ ปึ๊บ นั่น อี เอ็ม ซี แปดพัน ลด ลดหวบภาพ หวบภาพ แปดพัน อี เอ็ม ซี แปลว่าอะไรคะ ตอนนี้เริ่มอัตโนมัติแล้วนะ ถึงแม้จะเป็นอัตโนมัติแบบเล็กๆค่ะ เล็กๆ แต่มันก็อัตโนมัติไง โอ้ เออ แปดพันน่ะ แปดพันน่ะ ก็ใส่ไปสิ อืม หมื่นหกค่ะ แล้วแล้วปัญหา Enderman ก็เอ้ย เดี๋ยวค่อยมาจัดการใน part หน้าค่ะ โอ้ ได้ขนาดนี้มิวก็ฟินใจแล้วค่ะ โอ้โห เรายังมีปัญหาเรื่องของพลังงานอยู่เนาะที่ยังไม่พอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพอเรามี อี เอ็ม ซี เราสแปมแร่ได้ พลังงานเราก็สามารถที่จะ craft แหล่งผลิตพลังงานเพิ่มได้ค่ะ แค่นั้นแหละ ก็เพียงพอแน่นอนค่ะ bauxite ค่ะ bauxite โอ้โห จำนวน bauxite ที่เรามีขึ้นอยู่กับค่า อี เอ็ม ซี ที่เรามีค่ะ ว่าเราจะสามารถเสกแร่ตัวนั้นออกมาได้มากแค่ไหน <laughs> เอ้ย ขอแค่เขาทำงานได้เรื่อยๆ เราก็สบายใจ เผาค่ะเผา ปึ๊บส่งมา อ่ากำลังสตาร์ทอัดเป็นเกียร์ ยอดเยี่ยมค่ะ ทุกคนคะต้องบอกเลยข้างหลังเราคือ auto อี เอ็ม ซี ระดับหนึ่งค่ะ แต่หมิวพบแล้วปัญหาคือ ปัญหาคือค่า อี เอ็ม ซี เราต่ำมาก พอเราต่ำมากกระบวนการ process นี้มันก็เลยไม่ต่อเนื่องใช่ไหมคะ แล้วไหนจะมีปัญหาเรื่องพลังงานอีก แล้วไหนจะปัญหา Enderman ก่อกวนอีก โอเค part หน้าเราจะมาจัดการทีละปัญหาค่ะ เกาะของเราต้องร่ำรวยให้ได้เลย part นี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายค่ะ